ครับ และเราก็มาเจอเจ้าของรถกันแล้วนะครับคือน้องกันของเรานั่นเอง น้องกันทำงานที่ไหนฮะ
อ่าทำงานไปรษณีย์ครับผม
ไปรษณีย์นะครับ เรารู้จักกันนะครับ ได้มาเจอกันแล้วก็ได้รับรถกันวันนี้จากเพจเนาะ
อ่าใช่ครับรู้จัก
อ่าจะเป็น
จากเพจอ่าของ Isuzu ครับ
โอเค
ครับ
นั่นคืออยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับเราได้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องกันพาชมหน่อยว่าเขาทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากตัวล้อนี่เลือกเองเลยใช่ไหมตัวนี้
ครับผม ครับผมก็มีเปลี่ยนแม็กลงล้อครับแล้วก็ใส่โช้คสตัดครับ
อืม
หน้าสองหลังสามครับ
สวยเลยเนาะ
ครับสวยครับ
โอเค แล้วก็ฟิล์ม อ่า อันนี้เป็นฟิล์มไฮคู
อ่า ครับผม
ใช่ไหมฮะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะสีเขียวกำลังสวยเลยนะ
ครับกำลังสวยครับครับ ครับไม่มืดมากครับ
ใสๆโชว์ๆหน่อยนะเข้ากับหน้าตานะ
ครับ ครับผม
<laughs> โอเค
ครับผม
เออเอ่อเรื่องของตัวข้างหลังก็คืออย่างที่น้องเขาบอกไปแล้วครับ โหลดหน้าสองหลังสามเน้นใช้งานได้นะครับใช้งานได้จริงนะครับ
ครับ
ออกรถเป็นไงครับ ยุ่งยากไหมเอ่ย
ง่ายครับสะดวกครับ
เห็นว่าน้องเขาเลือกไฟแนนซ์เองเลยนะ ระบุเลยว่าพี่ผมเอาไฟแนนซ์อันนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็น้องเขาไปทำให้ที่บ้านด้วยที่บ้านเนาะ
ครับใช่ครับที่บ้านครับ
ทีเดียวจบเลยโอเค
ครับผม
เดี๋ยวจะไม่ทันเลือกน้องเขาเดี๋ยวคลิปนี้ต้อง ลาก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวไปส่งมอบรถก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณน้องกันด้วยครับ